มาให้ดูบรรยากาศครับผมช่วงช่วงเช้าเนาะคือลมแรงลมแรงดูสิ ดูไฟ นะครับนี่ดูลม คือข้างหลังมันเป็นทุ่งนาพี่น้อง มันเป็นทุ่งนาบรรยากาศก็เลยดีอันนี้ไหว้พระเสร็จแล้วนะครับ
ถูกลูกคักลูก
ไหว้ไหว้พระเสร็จแล้วนะครับ เอาทำคุณย่ามาหา อายุแปดสิบแล้ว มาทำมาทำมาทำวัดเย็น คุณย่ามาทำวัดเย็นด้วยกัน
แมวมาลาย
<laughs> แปดสิบแบบไม่อยู่ไม่ไปซุกเลยขยันขยันผู้เฒ่า กำลังทำความสะอาดบ้านพี่น้อง พอดีย้ายจากศรีสะเกษไปอยู่บุรีรัมย์พี่น้อง พอดีว่า คุณอาอยู่คนเดียวเนาะ ก็เลยต้องมาดูแลคุณอา คุณอานี่เป็นคู่แฝดของพ่อ นะครับผมนี่เดี๋ยวกำลังปูผ้ายางหน่อย เพราะว่าแกอยู่คนเดียว รกตรงนะพี่น้อง เพราะว่าวันที่ขนย้ายเป็นวันที่โชคดีมากๆเลย เป็นวันที่ฝนตกพี่น้อง เอามอเตอร์ไซค์ขึ้นรถปั๊บ อืม ฝนตก ของก็เปียก เครื่องใช้ไฟฟ้าก็มีเปียกเนี่ย มันก็ บุญ <laughs> ก็เลยแบบรกรุงรังหน่อย นี่บ่ได้อายได้พี่น้อง เพราะว่าเรื่องจริงเนาะพี่น้องเนาะ ก็ ทำความสะอาดทำฝุ่น เพราะว่าเพิ่นอยู่คนเดียวเพิ่นป่วยอะไรนี่นะ นะผมฝุ่นก็เลยจะเยอะนะพี่น้อง เดี๋ยวจะจัดการอะไรให้เรียบร้อยพี่น้อง เดี๋ยวนี้ให้ดูเป็นบรรยากาศที่แบบว่า ทำคลิปก็เพื่อว่า วันข้างหน้าเรามาดูแล้วเห็นการเปลี่ยนแปลงเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณนี้ อืม นี่ กำลังปูละ เดี๋ยวเราจะปูผ้ายางกัน เราจะมีตัวพระข้างหน้าเนาะ เราจะต้องไปย้าย เออ อะไรที่นอนอีกนะครับผม หลกลุงล่างพี่น้อง <laughs> ประมาณนั้น ก็ พออยู่ผู้เดียวหน้าก็เลยนั่น ก็เลยมาจัดการให้มันเรียบร้อยหน่อยเอ้ย เดี๋ยว เราจะอัปเดตตอนที่มัน ใกล้เสร็จแล้วว่าเป็นยังไง นี่ นี่หน้าบ้าน มันอยู่กับคุณอา นี่ แต่ตรงแต่ตรงนี้เป็นที่ของตัวเองนะ เป็นที่ของตัวเอง แต่ยังไม่มีบ้านเป็นของตัวเองนะพี่น้องก็ มาอาศัยอาอยู่เพราะว่า ก็ได้ดูแลอาไปด้วยเพราะว่าคุณอาอยู่คนเดียว นะผมนี่ อันนี้หลวงก็สร้างให้นะพี่น้อง ครับผมหลวงมาสร้าง เอ่อบ้านให้ ครึ่งนึงนะครึ่งนึงฝั่งนี้ ตรงนั้นตรงนั้นก็คือตรงที่เราเห็นเป็นบานเกล็ดที่ว่าอ่า เขาฉาบปูนอันนั้นน่ะสร้างเองเนาะ หมดไปสี่ห้าหมื่นมั้งตรงนั้นครึ่งนึงนะ ส่วนตรงนี้ได้งบของจากหลวงหลวงมาช่วยเนาะต้องขอบคุณ เอ่อหลวงภาษีของประชาชนทุกทุกท่านเนาะที่เมตตาเนาะ ประมาณนี้ก็ได้ได้เอ่อเขาเรียกว่า มาทำห้องน้ำให้ด้วยเป็นเงินของเอ่อ ผู้พิการประมาณนี้นะ โอเค ก็เลยได้อันนี้ส่งตรงนี้ไปด้วยนะผมก็ต้องขอบคุณ ประชาชนทุกๆท่านเนาะเป็นภาษีของประชาชนแล้วก็ขอบคุณ เอ่อเขาเรียกว่าอะไร ขอบคุณหลวงเนาะแผ่นดินไทยนะครับผมขอบคุณพระมหากษัตริย์เนาะขอบคุณรัฐบาลทุกๆท่านนะ เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดก่อนแล้วเราก็จะอะไรให้เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะมารีดูห้องกันอีกรอบหนึ่งว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ
มาให้ดูบรรยากาศครับผมช่วงช่วงเช้าเนาะคือลมแรงลมแรงดูสิ ดูไฟ นะครับนี่ดูลม คือข้างหลังมันเป็นทุ่งนาพี่น้อง มันเป็นทุ่งนาบรรยากาศก็เลยดี อันนี้ก็ถ่ายทำเดือนมีนาเนาะก็จะเข้าเมษาแล้วนะ ต้องร้อนนะพี่น้องเนาะนะ แต่ขอบคุณมากเลยนะเราเย็นตลอด หนาว ถามหาเครื่องทำน้ำอุ่นพี่น้อง <laughs> อากาศดูสิ นี่ดูอากาศนะพี่น้องเดี๋ยวเราจะให้ดูภายในบ้านเนาะที่ว่าผมมา ตกแต่งเนาะว่าได้ขนาดไหนเนาะประมาณนั้น ก็อยากจากศรีสะเกษมาอยู่บุรีรัมย์มาอยู่กับ อย่างที่บอกไปมาอยู่กับ เอ่อคู่แฝดของคุณพ่อเนาะประมาณเขาเป็นคุณอานั่นแหละนะ ประมาณนี้ก็คุณพ่อไม่อยู่แล้วนะผม คือทำครัวแบบนี้เวลาอากาศถ่ายเทมันก็ถ่ายเทดี แต่ถ้าลมมาก็คือนี่เลยสบายในห้องนอนเลยพี่น้องอืมยังจ่ายไม่เสร็จยังจ่ายไม่เสร็จเดี๋ยว รอก่อนพี่น้องพักพักพักร่างกายนิดนึง <laughs> ประมาณนี้ นี่ก็มะม่วงมะม่วงแก้ว คุณพ่อปลูกไว้ให้ อันนี้มะม่วงมะม่วงแอปเปิลพี่น้องดูดู ลูกอะไรยังใหญ่พี่น้อง จักสีอะไร เดี๋ยวปีนี้แหละเราจะได้เห็นกัน อืม ก็ไว้กินสุกกินสุกอร่อย อืม โอเค เชอร์รี่ต้นนี้หวานมากครับ มาให้ดูสระน้ำ อันนี้สระน้ำหมู่บ้านนั่นนะ น้ำยังใสพี่น้อง น้ำเป็นสีฟ้าพี่น้อง ดู ใส เชียว ลึกมากนะเนี่ยเพราะเขาขุดเพิ่มใหม่ ลึกมาก ข้างหน้าเป็นสระ นะครับผมส่วนข้างหลังก็ มีสระเหมือนกันตรงบ้านคุณอาโอ้ดูมาลมพี่น้อง อืม มารุมเดี๋ยวจะเก็บลูกไปกิน
คุณย่ามาหา อายุแปดสิบแล้ว มาทำมาทำมาทำวัดเย็น คุณย่ามาทำวัดเย็นด้วยกัน
มามาหลาน
<laughs> แปดสิบแบบไม่อยู่ไม่ไปซุกเลยขยัน ขยันผู้เฒ่า ไหว้พระเสร็จแล้วนะครับ
ถูก
บรรยากาศนะครับผมก็ เอ่อตั้งโต๊ะพระเสร็จ วันนี้วันพฤหัสพอดีเลย ได้ฤกษ์ยามยามดีก็เลย ให้คุณย่ามาเป็นองค์ประธานนะครับผมก็ เดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศเนาะเสร็จแล้วพี่น้อง ก็ได้ซ้ำนี่แหละพี่น้อง นี่นะเนาะ ให้ดูบ้าน <laughs> อันนี้ก็เป็นช่างพ่อกระเทินก็เอาแบบนี้ก่อน อันนี้ตอนเอ่อ เขาเรียกว่าตอนสิ่งศิลป์เนาะในนี้ก็จะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเจ้าอาวาสทั้งหมดเลย ถ้าเป็นพูดง่ายๆว่าก็เป็นอาจารย์ถ่ายทอดประธรรมทั้งหมดเลยนะผมตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อ เอ่อเขาเรียกว่าพระสังฆราชมาด้วยเนาะประมาณนั้นก็มาจากหลายหลากหลายประเทศด้วยนะครับผมก็เออก็ <laughs> เอาแบบนี้ไปก่อนช่างพอกระเทินนี่ก็ที่ตู้เย็นพี่น้องเขาจะให้ดูเนาะ ก็ นี่ก็เป็นที่นอนข่อย <laughs> หนาวลมมันแรงเนี่ยเพราะว่าลมมันเป็นทุ่งนา นะอยู่กับคุณอาคุณเป็นเอ่อฝาแฝดคุณพ่อเนี่ยที่บอกไปเนาะเพราะว่าก็ ไม่ค่อยแข็งแรงนะผมก็เลยมาดูแล ก็ตอนนี้ก็จะเป็นเดี๋ยวจะเอาผ้าอะไรมาปิดกันไว้เพราะมันหนาวเนี่ยเดือนจะเดือนเมษาแล้วยังหนาวนะนี่ก็คุมไว้สวยๆงามนะประมาณนี้พอพอพอไปได้นะพี่น้องก็อ่ะประมาณนั้นที่ให้ดูไปเนาะอืมอันนี้ก็สลกนิดนึงบ่ได้อายดอกพี่น้องลกนิดนึงเพราะว่าของมันเยอะ เครื่องปริ้นคอมยังไม่เสร็จเลยนะครับผม อ่าเพราะว่าท่านใดสนใจปลาร้าเจคุณยายทองดีก็สั่งซื้อได้นะครับใน Lazada Shopee ชื่อตามอาหารเจคุณยายทองดีเลยนะครับผมก็สนับสนุนช่องนั่นแหละก็ของผมนั่นแหละ <laughs> นะครับผมก็ โอเคนี่ก็เป็นตู้สภาแต่อันนี้สิบสี่ปีครับผมเอาไว้ที่บ้านคุณอาเพิ่งย้ายมาคุณอาผู้หญิงนะเพิ่งย้ายมาอยู่กับคุณอาผู้ชายเนาะประมาณนั้นก็ประมาณนี้ก็ได้ย้ายมาอยู่ถาวรแล้วเพราะว่าเนาะเดี๋ยวเราก็มีภารกิจหลายๆอย่างนี่ก็เป็นที่นอนนุ่มๆพี่น้อง <laughs> ประมาณนั้นอันนี้กับการไหวมันหนาวพี่น้องป้าเดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างนอกกัน นี่ก็เป็นบรรยากาศข้างนอกเนาะ สวยงามนี่ยามเย็นเนาะพี่น้อง ยามเย็น ก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง แต่อาศัยอยู่เนาะพี่น้องเนาะก็ขอบคุณรัฐบาล พอได้อยู่ ร่มเย็นร่มเย็น บรรยากาศเนาะพี่น้อง ร่มเย็นเป็นสุขเนาะคิดฮอดอาวุโสได้คิดฮอด เอ่อญาติธรรมที่อยู่ศรีสะเกษเนาะเคยทำครัวทำอะไรด้วยกัน นะคุณอา นอนที่เป บรรยากาศซ้ำนี้นะพี่น้องเด้อพี่น้อง ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงเด้อพี่น้องโอเคครับ